ขณะนี้รายงานสดจากชลบุรี ที่นี่ประเทศชลบุรี
ประเทศ
ฝนตก ตอนเวลาดูเวลาก่อนนะคะทุกคน
2 2ค่ะ
แต่ทีนี้ อันนี้1 ทุ่มนะคะสภาพอากาศเหมือน1 ทุ่มค่ะ จราจรติดขัด
เรียนออนไลน์ด้วยนะวันนี้
อะ
พี่วินต้องเรียนออนไลน์ด้วย
ใช่ จราจรติดขัดมากนะคะ ใครเลี่ยงเส้นทางนี้ได้ให้เลี่ยงเส้นทางนี้ โดยเด็ดขาดรถติดมากนะคะ ถึงมากที่สุด นั่งลง ขับเคลื่อนตัวได้เชื่องช้ามากค่ะ แล้วก็ ตกหนักมากนะคะ พายุ ฤดูร้อนมั้งคะ โอเค มารายงานข่าวให้ทราบโดยทั่วกัน ขณะนี้เวลาอีกทีนะคะ 15:13 น.ค่ะ ไปก่อนนะคะ
โอ้
บ๊ายบาย
เสียงดังมากเลยค่ะทุกคน
เสียงดังมาก ตกหนักมากนะคะ ตกหนักสุดๆนะคะ
ว้า